อ๋อก้าวสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่ที่เข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งว่าวันนี้เป็นเฮาก็อยู่ที่สวนเฮาเนี่ยเนาะ กำลังสิพาไปเบิ่งอันนั้นเนาะ <laughs> ไปเบิ่งดินเนาะไปกับสามีนานี่เนาะสองคนขี่รถ ตามคานา ตอนสิบสองโมงเที่ยงเนาะมื้อนี้เนาะ ขี่รถไปเนาะดินก็ใกล้ๆกันนึงเนาะว่าได้ไกลซื้อใหม่เนาะเงินหลายหลายซื้อดิน โอเคเนาะบัดมาหาสิเอาไปเบิ่ง ลง ลงในไหมป๊อปปี้ โอเคเออนี่ อันนี้เนาะดินเขาซื้อใหม่เนาะเป็น ชายแดนติดจอดกับดินตัวเก่าเนาะซึ่งสามารถแบบว่าขั้วใส่กันเลยก็ติดกันเลยเนาะเขาก็มีแต่เพียงแต่เอาทอนเอาละขั้ว ไปใส่เบื้องนั่นเนาะไปนี่มาเบื้องเนาะว่ามันลายปันไดดินอันนี้เนาะ ดินอันนี้ไม่ปานตกอยู่ไร่กว่าๆเนาะ เขาซื้อเท่าใดเนาะซื้อในราคาอยู่ เก้าหมื่นหกพัน บาทเนาะ เก้าหมื่นหกพัน บาทอัตราแลกเปลี่ยนในขณะตอนนี้แม่นหก สี่ห้าพูดแล้วเนาะ ซึ่ง ความยาวความกว้างนี่บ่ฮู้เนาะ <laughs> เนาะบ่ปีบ่ได้แทก ต้องไปแทกอยู่คอมพิวเตอร์เนาะต้องใช้ Google Map แทกเนาะเขาจึงสามารถบอกได้แต่เขาจะเขียนเป็นตัวหนังสือให้ในหน้าจอให้เด้อ ว่ามันเท่าใดเนาะ นี่เนาะ หน้า เขาซื้อ หน้านี่เนี่ยบ่ได้ดีปานใดเนาะ จัก ไผเลยตายนะตายเลยมาจูดผีอยู่นี่เนาะมาจูดคนตายอยู่ในนี่เนาะ แล้วมันเป็นหน้าที่แบบบ่คือผสมประกอบปานใดหั้นนะ แต่เล็กแต่ปูนที่เขาตอกโลงน่ะคือสิอยู่แถวนี้แหล้วเนาะข่อยว่า มันก็บ่ได้หายไปใช่ดอกคันเหยียบโชคดีโชคมานกะ ถึกตีนเนาะ <laughs> อันนี้เนาะนาเนาะก็ซื้อไว้ไปสิเนาะตัวนี้ก็ซื้อได้ตัวนี้เนาะบ่ได้โคตรโค้งๆโคตรแต่ได้หันเนาะ คือสิแม่นนักพัฒนาคารและเขา อันนั้นเนาะ
จะเป็ดไก่
เงินตัวซื้ออันนี้นะจักเงินผู้ใดเงินไผไปซื้อนานี่นะ
ไม่รู้
ไม่รู้ปีว่าไม่รู้ ชี้อย่างไม่ใช่นี่นะ <laughs> นี่เนาะคันนาอันนาตัวนี้นะ กาสุดฮอดแต่ขาหัวให้เนาะ นาตัวนี้ นี่ดิ ก็ซื้อไว้แบบซี่เนาะซื้อไว้เออโคตรแล้วไม่ได้ซื้อ นี่เนาะมันโค้งสิเนาะอันผู้แบ่งหน้ากันนี่ก็ปื้อจะเขาขึ้นได้เลยเนาะ สิตัดซื้อจะเลียดกันเลยก็บ่ เอาตามภูมิประเทศอะไร อย่าไป
นี่
ไปยังไงนะวะ ซึ่งหน้าตัวนี้ก็ฮอดแต่ขานี่เนาะดินแดนเพิ่นเนาะ คุ้งอยู่นี่เนาะ นี่ลักหัวลักนี่แหละ มูลมันก็ได้กบมะขามต้นหนึ่งจะเป็นของข่อยหรือบ่ กับบ่ฮู้เนาะ ย่านของหน้าเบื้องพี่เนาะกกไม้นี่ หากมันอยู่เชิงกลางกันเทกันเนาะ เชิงเขาได้หน้าตัวนี้ในเชียดยั้งบัดนี่นะ เออก็จะได้อ้อมหัวอีกแล้วต่อกันเนาะ หน้าก็สิกว้างขึ้นเนาะยับมาอีกบัดนี้
พ่อหมา
วันนี้เฮาก็สิเริ่มปลูกมะพร้าวแล้วเนาะพี่น้อง ปลูกมะพร้าวปลูกพร้าวแคมคันหนองนี่ตัวนี้เนาะ สำหรับเบื้องนี้เฮาก็สิมาปลูกอยู่คุ้งตะนางพี่เลยเนาะบาด ตะนางคงสิได้ขวกออกเด้เพราะว่าหนทางก็ต้องอยู่ข้างกลางเนาะ คันมะพร้าวปลูกวัดแถวอันนี้นะ มีประมาณวังเช้าต้นนะซ้ำสิกินเลยนะมะพร้าวนะ นี่เขาก็ปลูกตัวนี้ส่วน ลักหัวตัวนี้กับป๊อปปี้กับมาคุดกับพอปอนเด้อ <laughs> มาคุด
แม่กระปู
ฮะ
ปูตาย
กระปูตายนี่ใช่ ไม่ใช่กระปูตาย วิ
กระปูตาย
เนาะดิน ก็ประมาณนี้เนาะมาเบิ่งเนาะบ่ได้กว้างบ่ได้หยังเนาะ เก้าหมื่นห้าเนาะ ซาใจข่อยบ่ได้อยากให้ซื้อเนาะ <laughs> บ่แม่นบ่อยากได้บ่แม่นหยังดอก ขนาดไอ้นี่น่ะยังบ่มีผู้เฮ็ดเนาะก็ยังซื้อมาอีกเนาะจักผู้ใดสิเฮ็ดป๊อปปี้บ่สิเฮ็ด
เนี่ย
นี่
ผับบัน
พอปอนบ่เฮ็ด อีหล่าก็เฮ็ดนำพอปอนเลย
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน นี่เป็ดน่ะก็ปล่อยป๊อปปี้น่ะบ่อัดประตู
โรงเรียน
ให้ใครประตูน่ะ เพราะว่าสิขายเออจึงสิซื้อนะย้อนว่าผลกระทบเนาะมัน
เปิดเองบ่จัก
มันนาตัวนี้น่ะมันได้ขี้หมูน้ำขี้หมูน่ะมันไหลมาใส่เนาะเฮ็ดให้ สารอาหารน่ะมันหับเต็มๆแล้วมันงามเกินเนาะงามเกินแล้วเฮ็ดให้ เข่าเขาน่ะมันบ่เป็นหมากเป็นห่วงมันล้มมันหยังแบบนี้เนาะ มันมีไนโตรเจนหลายโพดบ่จัก อันนี้ก็สวนปลูกมะเขือเนาะกับกกล้วยเนาะ ตัวนี้นะมันงามนะมันย้อนว่ามันได้หับพุ่นได้เนาะ พุ่น พุ่นที่นี่นะ น้ำขี้หมูเก่าแต่กี้เนาะ ก็มันได้หับน้ำทุกมื้อ กับดินอันนี้นะเป็นดินคันเทนาเดิมนะบ่แม่นดินขุดมันจะก้นนองเนาะที่ดินขุดมันจะก้นนองนะ ไผปลูกงามนะมาหาข้อยแหน่ <laughs> อืม ข่อยพ่อมาแล้วเนาะ ต้องปะประมาณ สามสี่ ปีหรือห้าปีพุ่นมันจึงสิคือ ไปเมื่อเฮา โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ มีเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าข่อยก็สิเมื่อสวรรค์แล้วเมื่อมาเวียกเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์วันที่เท่าใด
ยี่สิบมา
สิบห้าใช้วันที่เก้ามื้อนี้นั่นเดือนหยัง เดือนหยังว่าไหม
ว้าว
โอ้ยเดือนกุมภาบ่จักเดือนกุมภา ขึ้นขึ้น โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปของพวกเราเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนพี่หน้าเนาะบ๊อบบี้บ๊ายบายบ๊อบบี้อย่าพึ่งเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย